สัญญาณทองคำในช่วงปลายปีโหรุ่งโรจน์ไปหมดนะครับ growth ทุกปี และยังบ่งบอกอีกว่าในรอบ 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำปรับตัวขึ้นมาตลอด 14 ปีในช่วงเวลาปลายปีด้วยครับ และกลยุทธ์ของเราเนี่ยเล่นง่ายๆนะครับ และสถิติยังบ่งบอกว่าโอกาสชนะเนี่ยสูงอย่างมากเลยครับ และในช่วงเวลาไหนที่เราควรเข้าซื้อดี และเวลาไหนเราควรขายทองคำดี เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึงครับกับรายการ Gold Insight เจาะลึกทุกข่าวก้าวทันทุกความเคลื่อนไหวของทองคำนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยโอ้โหยินดีด้วยนะครับ ในช่วงปลายปีนี้เนี่ยได้เล่นรอบกันไปหลายรอบเลยนะครับ แล้วก็ได้เล่นย่อซื้อกันตามที่บอกกันมาหรือเปล่าครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมีการเหวี่ยงมากเลยนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาโอ้โหขึ้นไป test all time high แต่ว่าไม่ผ่านครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงมาจาก all time high เนี่ยกว่าเกือบ 70 เหรียญได้เลยนะ แล้วก็ทำให้โอกาสของนักลงทุนเนี่ยที่เล่นขายระยะสั้นเนาะนะครับได้ทำเก็บกำไรกันอีกสักรอบหนึ่งด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าทองคำรอบนี้เนี่ยจะได้เก็บกำไรกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า และในช่วงปลายปีนี้เราจะมาเล่นอย่างไรกันดีครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรามีกลยุทธ์มาให้ด้วยครับ และสถิติในรอบ 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังบ่งบอกอีกว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสชนะถึง 100% ในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันดีกว่านะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ วันนี้เป็นเนื้อหาง่ายๆสบายๆนะครับ ใครที่อยากลองเล่นขำๆหรือเล่นสนุกๆลองมาทดลองกันได้ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ อยู่ในตัวเพื่อนของพวกคุณทุกคนเนี่ยนะครับอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้ทำผลกำไรไปด้วยกันแล้วก็เติบโตพอร์ตไปด้วยกันนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มจากประเด็นแรกก่อนนะครับ อันนี้เอาภาพรวมก่อนว่าในระยะสั้นเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจบอกอะไรเราจะได้พิจิตอนาคตนิดนึงเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ากลยุทธ์ปลายปีของเราจะเป็นอย่างไรนะ เริ่มต้นก่อนนะครับ มาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะวันพุธไอ้วันอังคารสิวันอังคารที่ 16 December เนี่ยนะครับมี Non-Farm Payroll ซึ่งเป็นตัวเลขว่างงานที่ออกมาในเดือนตุลาคมและตัวธันวาคมไอเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งตัวเลข unemployment rate เนี่ยออกมาค่อนข้างแย่มากนะครับ เดี๋ยวผมเปิด unemployment rate ให้ดูนะครับปุ๊บสักครู่นะครับ โอเค unemployment rate เนี่ยออกมา 4.6%นะครับจากที่ตลาดคาดไว้เพียง 4.4%เท่านั้นนะครับหมายความว่ามีคนที่ว่างงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น 0.2%ซึ่งเป็นอัตราที่เยอะมากนะครับ เพราะว่าประชากรของอเมริกาเนี่ยก็มีประมาณ 200 ล้านคนนั่นแหละนะครับแล้วก็มีwork labor เนี่ยนะครับมันก็หลัก 60 ล้านคนขึ้นนะครับ แล้วก็ 0.2% ของ 60 ล้านเนี่ยก็ 120,000 ตำแหน่งนะที่หายไปในสหรัฐอเมริกานะครับก็ แน่นอนเรารู้อยู่แล้วทุกคนนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่พึ่งพาการบริโภคเป็นหลัก ซึ่งกินสัดส่วนกว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ การที่ labor force หรือว่าการที่คนตกงานแบบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าเขาไม่มีรายได้ในการใช้จ่ายและนำไปสู่นะครับ ห่วงโซ่ที่มันจะพังทลายด้วยนะครับ เพราะว่าการที่ไม่มีรายได้ใช้จ่าย ผู้ประกอบการก็ได้รายได้ลดลง และอาจจะมีผลเอฟเฟกไปต่อเนื่องต่อเนื่องอีกว่า ผู้ประกอบการ predict forecast ว่าพอผลประกอบการลดเขาก็จะไม่จ้างงานเพิ่มขึ้น และบริษัทไหนที่ขาดทุนอยู่แล้วเนี่ยแล้วขาดทุนเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะมีการ lay off พนักงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ให้ติดตามมองในตัวเลขเดือนถัดไปให้ดีนะว่าธันวาคมจะพอฟื้นได้ไหมถ้าฟื้นไม่ได้เนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะครับ ในประเด็นตัวต่อไปเนี่ยคือ CPI เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้นะครับก็ออกมาต่ำกว่าเงินเฟ้อรอบที่ผ่านๆมามากออกที่ 2.6 กับ 2.7% นะครับอยู่ที่ CPI แบบไหนนะครับรวม food กับพลังงานหรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งที่บอกมาได้อย่างหนึ่งเนี่ยคือเราเห็นภาพชัดเจนว่าตัวเลขการว่างงานมีผลต่อการบริโภค เพราะ CPI เนี่ยมันคือ Consumption Price Index หมายถึงว่าผู้ที่ซื้อเนี่ยนะครับหรือกำลังซื้อเนี่ยมันซื้อ purchasing ลดลงหรือเปล่า หรือว่ามียอดที่ต่ำลงหรือเปล่าในแต่ละเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยทำให้เห็นเลยว่าคนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการที่ไม่ต้องมาทำงานนะครับตอนที่เกิดภาวะ government shutdown เนี่ยมันทำให้การบริโภคในช่วงเวลาดังกล่าวลดลงอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะครับซึ่งแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเฟดชอบนะครับเพราะว่าเฟดจะปรับอัตราดอกเบี้ยได้อย่างไม่ต้องแคร์เงินเฟ้อมากนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ผลักดันเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังถือว่า ทำให้เงินเฟ้อไม่ปรับตัวขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าได้เรื่องของการว่างงานเนี่ยมาทดแทน ในนโยบายแทนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองให้จับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะว่าปีหน้าอาจจะมีผลการปรับเปลี่ยนในเรื่องของนโยบายของเฟดได้นะครับโดยปีหน้าคาดการณ์ไว้แค่1ครั้งนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ต้องมาดูในปัจจัยเบื้องลึกอีกทีหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่า ประธานเฟดคนต่อไปไม่รู้จะเป็นคนแฮสเซตหรือคุณวอชถ้าคุณเป็นคุณแฮสเซตก็ปรับแต่ดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะ4ครั้งต่อปีก็ได้แต่ถ้าคุณวอชเนี่ยอาจจะเหลือแค่ครั้งเดียวหรืออาจจะไม่ปรับเลยก็ได้เพราะฉะนั้นต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่ามันอยู่ที่วุฒิสภาสหรัฐเลยว่าเขาจะโหวตมติเลือก ประธานเฟดคนต่อไปคือใครนะครับและย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าใช้แค่วุฒิสภาในการโหวตมติ เลือกประธานเฟดเท่านั้นนะครับและ คะแนนเสียงในการโหวตเนี่ยใช้แค่51เสียงแต่รีพับลิกันมีวุฒิสภาอยู่ในครอบครองถึง53เสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าพรรคมันก็แน่นอนว่าอยากเลือกใครก็คือเลือกได้เลยในรอบนี้นะครับในเรื่องของตัวเลขถัดมาเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ให้ความสนใจมากเท่าไหร่เนาะไม่ต้องไปติดตามดูมากก็ได้นะครับก็ช่างมันไปก่อนนะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของตัวเลขของเมืองไทยกันบ้างนะครับหลังจากสหรัฐประกาศลดดอกเบี้ยในช่วง วันที่ 10 กว่าๆเนี่ยนะครับธันวาคมเนี่ย1 step นะครับเมืองไทยเมื่อวานนี้เพิ่งประกาศอัตราดอกเบี้ยลดลง 0.25% จากกนง.นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้ค่าเงินบาทดูอ่อนค่าเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นการปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงตามสหรัฐอเมริกาและการ peg กับดอลลาร์เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเขาปรับลดเราปรับลดมันก็ไม่ได้มีอำนาจดึงดูดในการที่เงินทุนไหลออกอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดว่านโยบายยังเป็นแบบนี้อยู่คือเราก็เข้าใจนะครับว่ากนง.รวมถึงแบงก์ชาติเนี่ยให้การ concern กับค่าเงินบาทอ่อนแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้นโยบายแบบนี้เราต้องยอมรับว่าการที่ค่าเงินจะแข็งค่าไปต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเกินดุลทางการค้าอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งประเทศเราเป็นประเทศทางผ่านในการส่งออกสินค้าอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งทวีคูณเข้าไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องภาวนานะครับว่า ปัจจัยอื่นๆหรือปัจจัยต่างๆเนี่ยมันอาจจะพอหนุนนะครับให้ดอลลาร์แข็งค่าได้นะครับแล้วก็ทำให้บาทอ่อนค่าได้มันก็จะช่วยในเรื่องของการส่งออกของประเทศไทยด้วยนะครับอ่ะแล้วก็แน่นอนแหละว่าถ้าเกิดว่าบาทอ่อนค่าเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของทองคำไทยด้วยนะครับอ่ะ มาต่อมานะครับกลยุทธ์ในเล่นในเรื่องของช่วงปลายปีกันดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าใน 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พูดได้ว่าดีที่สุดของทองคำเลยก็ว่าได้เพราะการเข้าซื้อทองคำในช่วงเวลานี้เนี่ยแทบจะทำผลกำไรได้ถึง 100% หมายถึงโอกาสชนะ 100% นะซึ่งตรงนี้เนี่ยย้ำว่าเป็นแค่สถิติที่ผ่านมาในรอบ 14 ปีนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อในวันที่ 23 ธันวาคมเนี่ยจนถึงวันไปขายในวันที่ 5 มกราคมเนี่ยตั้งแต่ปี 2011 ถึงปี 2024 เนี่ยหรือว่าตีเป็น 14 ปีเนี่ยเราชนะมาตลอดนะ ถ้าเกิดคุณซื้อวันที่ 23 ไปขายวันที่ 5 มกราคมคุณชนะมาตลอดในรอบ 14 ปีนี้ นะครับแต่ว่าถ้าคุณซื้อในวันที่ 19 นะครับ 19 ก็คือวันนี้เนี่ยนะครับและไปขายในวันที่ 5 มกรานะโอกาสชนะอยู่ที่ 12 ปีล่าสุดนะครับมีปี 2012 เนี่ยแพ้ไป 1 ครั้งเนาะนะครับแต่ว่าโอกาสชนะในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซื้อวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 นะโอกาสชนะจริงๆในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ 90% ก็คือแพ้ไป 2 ครั้งเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยคือเราก็อยู่ที่นักลงทุนว่าอยากลงทุนแบบไหนนะครับแล้วก็แล้วแต่คนเชื่อด้วยว่าสถิติมันมักจะซ้ำรอยหรือเปล่าหรือว่าสถิติมันอาจจะเกิดหน้าแบบใหม่ๆก็ได้อย่างที่ผมบอกไปว่าสถิติมันเป็นแค่ โอกาสความน่าจะเป็นจากอดีตไม่ได้บอกอนาคตได้ 100% แต่มันแค่เป็นพื้นฐานของการบอกว่าเฮ้ยแบบนี้น่าเทรดได้เปรียบมันคล้ายๆกับเทคนิคอล ที่เราใช้กันในทุกวันนี้ว่าเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มันมีโมเมนตัมสำคัญ มันมีสิ่งสำคัญในการ back up strategy ของเราว่าเราต้องการเล่นแบบไหน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยคือใครเชื่อก็ลองเล่นขำๆดูก็ได้ ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเล่นนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าตรงนี้มันเป็นแค่หนึ่งสถิติ แต่ว่าผมเอามาพิสูจน์ให้ดูเฉยๆว่าเฮ้ยพอมันเอามาทำเนี่ยมันโอกาสชนะเยอะจริงๆนะครับ วิธีการเล่นง่ายที่สุดเลยคือคุณไม่ต้องไปดูราคา คุณดูแค่เวลาก็พอนะครับ ราคาเท่าไหร่คุณซื้อไปนะครับ แต่ว่าคุณต้องซื้อในเวลานะ วันที่ 19 หรือ 23 หรือวันไหนก็ได้นะครับ หลังจากนี้แต่ไปขายในวันที่ 5 มกราและคุณจะมีโอกาสชนะนะถึง 90% แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อวันที่ 24 25 26 เนี่ย โอกาสชนะของคุณอาจจะปรับตัวลดลงตามสถิติก็ได้นะครับ ยิ่งคุณซื้อใกล้ หมายถึงว่าราคามันอาจจะขึ้นไปแล้ว คุณได้ราคาสูง คุณก็โอกาสชนะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูตรงนี้ไว้แล้วกันว่าคุณอยากในเล่นรูปแบบไหน ถ้าซื้อวันที่ 19 โอกาสชนะ เท่ากัน แต่เวลาชนะเนี่ยอาจจะได้กำไรมากกว่า แต่เวลาขาดทุนก็ขาดทุนมากกว่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโอกาส time เนี่ยในการวิ่งของทองคำมันมีมากกว่านะครับ แต่ส่วนที่ 23 เนี่ย โอกาสชนะก็เท่ากัน แต่ว่าผลกำไรหรือว่าผลขาดทุนก็ปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคนชอบซิ่งแบบ ซิ่งแบบซิ่งไปเลย หรือว่าซิ่งแบบมีเหยียบเบรกบ้างนะครับ หรือว่าหลายคนอาจจะมาลองเล่นแบบนี้ไหมซื้อวันที่ 19 ครึ่งหนึ่งแล้วก็วันที่ 23 ครึ่งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนตัวผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำก่อนว่าผมก็เชื่อนะครับว่าสถิตินี้เนี่ยมาซ้ำรอยนะครับ เพราะว่าก็ติดตามมาหลายปี แล้วก็ลองมาใช้เล่นๆกับตัวเองมาหลายปีแล้ว แต่ปีนี้มาทำให้นักลงทุนดูเฉยๆว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าราคาวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ 64,340 อัด คลิปตอนบ่าย 3นะครับ ตอนนี้คือบ่าย 3ตรงเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งผมเพิ่งซื้อทองคำไปเมื่อ วันนี้เลยนะครับ วันที่ 19 เดือน 12 2568 เวลาบ่าย 2:28 นาทีนะครับ ก็คือซื้อก่อนเข้าอัดรายการเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ด้วยจำนวนเงิน 100,000 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ ว่าวันที่ 5 มกราคมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะ ว่าผมจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ ซึ่งบอกไม่ได้นะ อันนี้แค่เรามาซิ่งขำๆกันเฉยๆเพราะว่าผมคิดว่าต่อให้กำไรหรือขาดทุนเนี่ยมันก็อยู่ในอัตราไม่เยอะหรอกกำไร 1,000 ขาดทุน 1,000 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เล็กๆน้อยๆเรามาลองเล่นสนุกๆกันเฉยๆก็พอนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรแล้วกันนะครับ มูลค่าที่ซื้อไปคือ 99,995 บาท.66 สตางค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันที่ผมขายผมจะขายได้ราคาเท่าไหร่และกำไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนตัวของผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อไม่ได้ชักจูงนะครับ แล้วก็ถ้านักลงทุนอยากเล่นหรือไม่อยากเล่นตามใจคุณเลยนะครับ ผมแค่มาเล่นสนุกๆให้ดูเฉยๆในวันนี้นะครับ ถ้า ไม่อยากตามหรือว่ารู้สึกว่าการซิ่งนี้มันเสี่ยงไป คุณก็ไม่ต้องเล่นนะครับอ่ะเรามาดู Technical Analysis กันดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเวลา timing ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะมา base on ที่ไม่ใช่เวลาจะเป็นเวลาช่วงนี้ก็ได้ แต่คุณอ่ะรอหน่อย เดี๋ยวเรารอต้นทุนหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมองว่าบริเวณแนวรับของเราเนี่ยบริเวณ 4,280 เนี่ยก็ถือว่าโอเค นะครับ แล้วบริเวณ 4,370 เนี่ยที่เป็นแนวต้านสำคัญและเป็นแนวจุดเกือบ break new high เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติบริเวณเวลาดังนี้อาจจะสมมุติว่าอยู่ดีๆทองคำปรับตัวลงมา 4,280 ผมว่าคุณซื้อเนี่ยน่าเทรดได้เปรียบนะอย่างที่ผมบอกไปว่าปลายปีมีโอกาสขึ้นอยู่แล้วนะครับน่าเทรดได้เปรียบ และเราวิ่งรอไปถึงวันที่ 5 มกราคม หรืออยู่ดีๆทองคำวิ่งขึ้นไป 4,370 ขายก่อนก็ได้นะครับถึงแม้ว่ามันไม่ได้เวลาตามที่เรากำหนดนะ แต่เรากำไรอะไปตั้งประมาณ 90 เหรียญนะเราก็เก็บกำไรไปก่อนก็ได้มันก็โอเคแล้วไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาตอนนี้เนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยแค่บอกเฉยๆนะครับว่า ทองคำจะทำกำไรให้คุณนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าทองคำขึ้นไปบริเวณ 4,370 ผมอาจจะออกก่อนก็ได้ แล้วผมก็อาจจะมารออีกทีนึง รอปรับฐานหรือรออะไรก็ได้อีกทีนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยว่าเฮ้ยทองคำจะปรับตัวขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นักลงทุนในทุกๆคลิปเลยว่า ตอนนี้ผลประกอบการเราเป็นอย่างไรดีไหมนะครับ จะได้สนุกไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปภาพรวมกันดีกว่านะครับสิ่งที่ต้องจับตามอง นะครับ ในปีหน้า ประธานเฟดใครจะได้เป็นระหว่างคุณเควินแฮสเซตกับคุณเควินวอชซึ่งสองคนนี้มีนโยบายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ คนหนึ่งเป็นสาย dovish คนหนึ่งเป็นสาย hawk ก็คือเป็น conservative กับ aggressive อะนะครับ คุณแฮสเซต aggressive คุณวอช conservative นะครับ ก็ต้องติดตามดูเพราะจะมีผลนโยบายในอนาคต และทรัมป์เนี่ยคาดว่าจะเริ่มประกาศการที่ให้วุฒิสภาโหวตเนี่ยในเร็วๆนี้นะครับ ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้านะครับ อย่างที่2นะครับในเรื่องของ Christmas Effect หรือ January Effect ของเราเนี่ยนะครับกำลังส่งผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยอยากจะเล่นแบบไหน แต่โอกาสชนะในรอบ 12 ปีที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันชนะมาตลอดในรอบ 12 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วแต่ว่ามันไม่ได้การันตีนะว่าคุณจะชนะ 100%แต่มันแค่เป็นหน้าเทรดที่คุณอาจจะได้เปรียบในช่วงนี้เท่านั้นเองครับ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ Happy New Year กันด้วยนะ เดินทางกันปลอดภัยด้วยครับสวัสดีครับ